ขอเรียนเชิญทุกท่าน ได้ตั้งจิต ตรึกระลึกนึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า และเปล่งเสียงสวดมนต์สรรเสริญคุณของพระองค์ท่าน ให้ออกมาจากกลางกาย ด้วยใจที่สบาย ด้วยใจที่เลื่อมใส ในคุณของพระพุทธองค์ โยโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ สวากขาโตเยนะภควตาธัมโม สุปฏิปันโนยัสสะภควโตสาวกสังโฆ ตัมมะยังภควันตังสัทธัมมังสสังฆัง อิเมหิสกาเรหิยะทาระหัง อาโรปิเตหิอภิปูชยามะ สาธุโนภันเตภควาสุจิราปรินิพุโตปิ ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานาสา อิเมสกาเรทุขตาปันนาการภูเตปฏิคันหาตุ อัมหากังทีคารตังหิตายาสุขายา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ กราบ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ กราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ กราบ อันตมยังพุทธัสสะภควโตบุพภาคณมะการังกโรมเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อันตมยังพุทธาภิทุติงกโรมาเส โยโสตถาคตโตอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตร ปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวา โยอิมังโลกังสะเทวกังสะมารกังสะพรหมกัง สัสสมณพรหมนิงปะชังสะเทวมนุสสังสยังอภิญญาสจิกตวาปเวเท สิ โยธัมมังเทเสสิอาทิกัลยาณังมัชเช กัลยาณังปริโยสานกัลยาณัง สัทธังสัพยัญชนะเกวลปริปุณังปริสุทธังพระมจริยังปกาเส สิ ตามหังภะคะวันตังอภิปูชยามิ ตามหังภะคะวันตังศิรสานามามิ อันตมหิยังธัมมาภิตุติงกโรมาเส โย โส สวาคาโตภะคะวตาธัมโม สันทิทิโก อากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนายิโกปัจจตังเวทิตาโพ วินยูหิ ตามหังธัมมังอภิปูชยามิ ตามหังธัมมังศิรสานามา มิ อันตมหิยังสังฆาภิตุติงกโรมาเส โย โส สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลา เอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสะ ตามหังสังฆังอภิปูชยามิ ตามหังสังฆังศิรสานามามิ อันตมยังรัตนตยาปนามาคาทายโยเจวะ สังเวคปริกิตนาปาทัญจาพนามเส พุทโธสุสุโธกรุณามหันนโว โยจันตสุทาภลยานะโลจะโน โลกัสสะปาปูปะกิเลสคาตะโก วันทามิพุทธังอหมาทะเรนะตัง ธัมโมปฏิโปวิยตัสสะสัทธุโน โยมะคะปากามตะเพทะพินนโก โลกุตโรโยจตถาทธิปโน วันทามิธัมมังอหมาทะเรนะตัง สังโฆสุเขตาพยติเขตสัญญิโต โยทิทัสสันโตสุขตานุโพธโก โลลาปะหิโนอริโยสุเมธัสโส วันทามิสังฆังอหมาทะเรนตัง อิเจวะเมกันตาภิปูชนายกัง วันทุตยังวันทยตาภิสังขตัง ปุญญังมายายังมะมะสาภุปัทถวา มาโหนตุเวตัสสะปะภาวสิทธิยา อิทาตถาคโตโลเกอุปันโนอะระหังสัมมาสัมพุทโธ ธัมโมจะเทสิโตนิยานิโกอุปัสสมิโกปรินิพพานิโกสัมโพธคามิสุขตาปเวทิโต มายันตังธัมมังสุตวาเอวังชานามะ ชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณะปิทุกขัง โสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขา อปิเยหิสัมปโยโคทุโคปิเยหิวิปโยโคทุโค ยามปิชังนาลภติตามปิทุขัง สังขิเตนะปัญจุปาทานาขันธาทุขา ไสยาทิทัง รูปูปาทานาขันโท เวทนุปาทานาขันโท สัญญูปาทานาขันโท สังขารุปาทานาขันโท วิญญาณูปาทานาขันโท เยสังปริญญายะ ทารมาโนโสภควา เอวังพหุลังสาวเกวิเนติ เอวังภาคาจะปนัสสะภควโตสาวเกสุอนุสาสนี พาหุลาปวัตติ รูปังอนิจจัง เวทนาอนิจจา สัญญาอนิจจา สังขาราอนิจจา วิญญาณังอนิจจัง รูปังอนัตตา เวทนาอนัตตา สัญญาอนัตตา สังขาราอนัตตา วิญญาณังอนัตตา สัพเพสังขาราอนิจจา สัพเพธัมมาอนัตตาติ เตมยัง โอตินามหาชาติยาชรามรเนนะ โสเกหิปริเทเวหิทุเคหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิ ทุโคตินาทุขปเรตา อาเปวนามิมัสสะเกวลัสสะทุกขคันทัสสะ อันตกิริยา ปัญญาเยธาติ จิราปรินิพุตัมปิตังภควันตังสารนังคตา ธัมมันจะสังฆัญจะ ตัสสะภะคะวะโตสาสนังยะถาสติยะถาพลัง มานาสิกโรมะอนุปติปชามา สาสาโนปฏิปติ อิมัสสะเกวลัสสะทุกขคันทัสสะ อันตกิริยายา สังวัตตุ อันธมยังปฏิทานาคาทายโยภนามาเส ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทุเปงคะเรโพธิคะเรตาหิงตาหิง ตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตา โสทิงกโรนเตทวิหารมันดาเล เทราจะมาชานวกาจะภิกขโว สารามิกาทานปฏิอุปาสกา คามาจะเทสานิคามาจะอิสรา สัปปานาภูตาสุขิตาภวันตุเต ชาราภุชาเยปิจะอันดาสัมภวา สังเสทชาตาอัทโวปปาติกา นิยานิกังธัมมวรังปฏิจเต สัพเพปิทุกขัสสะกโรนตุสังขยัง ทาตุจิรังสตังธัมโมธัมมทราจะปุคลา สังโฆโหตุสมาโควะอัทายะจาหิตายะจา อัมเหระคตุสธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน โวทิงสัมปาปุนายามะ ธัมเมอริยปเวทิเต อันธมเหียงโอวาทปาติโมกขคาทายโยพนามาเส ขันติปรมังตโปติติคา ความอดทนคือความอดกลั้น เป็นตบะอย่างยิ่ง นิพพานังปรมังวาทันติพุทธา พระพุทธเจ้าทั้งหลายตรัสว่าพระนิพพานเป็นเยี่ยม นะหิปภชิโตปรูปคาติสมโนโหติปรังวิเหทยันโต ผู้ล้างผลาญผู้อื่นไม่ชื่อว่าเป็นบรรพชิต ผู้เบียดเบียนผู้อื่น ไม่ชื่อว่าเป็นสมณะเลย เอตังพุทธานาสาสนัง นี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย สัพพปาปัสสะอาการนัง การไม่ทำบาปทั้งปวงหนึ่ง กุศลสูปสัมปทา การบำเพ็ญกุศลให้ถึงพร้อมหนึ่งสจิตตปริโยทปนัง การกลั่นจิตของตนให้ผ่องแผ้วหนึ่ง เอตังพุทธานาสาสนัง นี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย อนุปวาโท การไม่เข้าไปว่าร้ายกันหนึ่ง อนุปคาโต การไม่เข้าไปล้างผลาญกันหนึ่ง ปาติโมกเขจะสังวโร ความสำรวมในพระปาติโมกข์หนึ่ง มาตัญญุตาจะภัตตสมิง ความเป็นผู้รู้ประมาณในโภชนาหารหนึ่ง ปันตัญจะสยนาสนัง การนอนการนั่งอันสงัดหนึ่ง อาทิจิตเตจะอาโยโค การประกอบความเพียรในอาทิจิตหนึ่ง เอตังพุทธานาสาสนัง นี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย